สมัยก่อนผมอ่านหนังสือเรื่องอาจารย์ฟั่น ตอนนั้นผมยังนับถือศาสนาคริสต์อยู่ ผู้ใดไปวัดป่าอุดมสมพร ก็จะเห็นรูปปั้นอาจารย์ฟั่นเขาปั้นจากดินเผาด่านเกวียน เล่าเรื่องตั้งแต่ท่านเกิดมาจนบวชจนมาถึงตายท่านไปไหนมาไหนเขาก็ทำเป็นรูป มีอยู่ตอนหนึ่งในประวัติของท่านเล่าว่า ท่านเดินทางจากสกลนครกับหมู่คณะ กรรมฐานเหมือนกัน ลงไปกรุงเทพ ต้องผ่านดงพญาไฟดงพญาเย็นปากช่องคลองขนานจิต นี่ทางจันทึกลงไปนี่หางดงไปนี่ปางอาโศก เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นดง ป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอน มีเด็กน้อยพ่อขาวคนหนึ่งไปด้วย พอได้ประเคนของยามจำเป็น ไอ้ตัวเด็กนั้นมันไปทำผิด มันไปดึงไม้ออกมามันก็แก่ไปตามดินไปก่อไฟ นี่พี่น้องทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่ คงไม่เป็นไร ถ้ามีผีกองกอยเงาไหวมันก็ย่านเข้ามาหลายโพด ถ้าอยู่ในป่านะ ผู้ใดเอาผ้าถุงไปพาดตามต้นไม้ เอาผ้าไปตากไว้ตามพุ่มไม้ ไปดึงฟืนดึงอะไรลากดินมาเนี่ยพวกนี้ผี ใจปานไปด่าแม่เขาเจ้าคนเดี เครียดแห้งตัว <coughs> เตรียมตัวโลดเจ้า บ่เสือล่องเบิ่งก็ได้ ให้มูนี้เบิดซะก่อน อยู่หนีเจ้า เอาไปตากไว้เบิ่งในข้างในนี่ เอาไปตากพุ่มได้ก็ได้แล้วไปแก้ฟืนเล่นอยู่หัน แล้วก็เมื่อแรงกับกลางกดนอนอยู่หัน มีอยู่ดอกผู้ออกมายาม พระหลายองค์แล้วหอบบาทเวิร์นมาจากผลนี่นะ ตู้สางห้องเอิกเอิกอยู่ตะกี้ไปเลย ถ้าอยากจะให้ เห็นชัดๆเก่งกว่านั้นก็ไปภูงัว ถ้ำจันทร์ ลองดูเลยก็ได้บ่พอมือ คืนเดียวเท่านั้นแหละ ไปทำจันบนหมักหอยกองจุดพูนมีแต่กาบหมักหอยนั่น เจ้าจึงเอาสินเจ้าหรือเอาผ้าเจ้าไปตากไว้น้ำพุ่มไม้ จึงไปแก่ฟืนบ้านนี่ เอามันแก่ขี้ดินลากลากนอนถาโลด ว่าแต่คำ เห็นโลดแล้วล่มวุ่นวุ่นมาเสียงห้องว่าไอ้ว่ายมา แต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อ สิ่งเหล่านี้ อ่านในหนังสือพระเวทเป็นตะย่าน บ่เชื่อหักสียันย่านอยู่ได้ พามก็ลัดเล็งเหลี่ยวในระหว่างผู้ผาสุริยาเอียงคำแรงลง คำแรงลงใหม่ ผียาไหวห้องขนพ่องพงคางเสียงบางหลัวซุ่มเสือสมอยดงกองกอยกัก อู้คือจะเป็นตะยานเถอะเว้ยว่าสันผียาไหวห้องในดง บ่เสือหักสีอันย่าน ไปอ่านประวัติอาจารย์ฟั่นว่า เดินทางไปถึงกลางดงพญาเย็นเด็กมันไปทำผิด มันไปลากเอาไม้แห้งๆลากดินมาก่อไฟ เอาผ้าไปตากไว้ในพุ่มไม้ พอตกมืดมาเท่านั้นแหละ เสียงลมในภูเขาดังสนั่นหวั่นไหว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโหยหวน เย็น แหลมน่ากลัวว่ากองก้อย กองก้อย มาโดนเติมว่ากักวันนั้น กันลงกักแล้วเราว่าไงดีแบบนี้ ในฝากของประเทศลาวยังมีอยู่ ทั้งภูเขาคุ้ยทั้งคน แต่ก่อนว่ามันย่านแก้ว อีกองก้อยย่านแก้วว่าสันเป็นนี่แก้วเดี๋ยวนี้กินหัวหัวแก้ว เมื่อสงครามประเทศลาวทหารแก้วตายบ่ฮู้เลิกเป็นจำนวนบ่น้อย มันเบิดหนีกันแล้วบ่หรือใดบุรี ตัวเนี้ยในหนังสือในประวัติเรื่องอาจารย์ฝันว่า เมื่อมันร้องมาเนี่ยทุกคนก็นึกเป็นห่วงเด็ก ก็เอาเด็กมานั่งกลาง เอาด้ายสายสิญจน์รอบ พระกรรมฐานทั้งหลายก็นั่งสมาธิ นั่งปลกเด็กตัวนั้น ในประวัติว่าหลวงปู่ฟั่นก็ได้ยินมันร้องเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เสร็จแล้วท่านเพ่งจิตของท่านไปหาเสียงนั้น มันเกิดแสงวาบ แล้วก็เห็นตัว เหมือนคนตัวน้อยๆฟันเต็มปากผมยาวๆห้อยอยู่บนต้นไม้ตกพลอยร่วงพลอยลงมา เสียงนั้นก็หายไป ทั้งคืนไม่มีอีกเลย ผมอ่านแล้วบอกโอ้ยขี้คุยเว้ยพระสัน แนวเจ้าของเห็ดบ่เป็นบ่หูจักว่าคุยโลดเนี่ย พอเรามาทำสมาธิ มีแล้วนี่บางคนมีแล้วนี่ เริ่มตัวใหญ่ๆนั่น ครั้งแรกก็อาจจะตัวโยกสักหน่อยก็หัวปักใหญ่หัวเจ้าของนี่ แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเข้าในหัวสักพักตัวใหญ่ขึ้น นิ้วมือเท่ากับแขนนี่บาดนี่ หันใจคอยๆคือจังไหลยืดยาดยืดยาด ถ้ามันเป็นอย่างนี้มีแสงแล้วนะ ดีไม่ดีรู้เองออกแสงเปรี้ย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 สปาร์กแล้ว ถ้าเพ่งไปทางไหนออกทางนั้น มาบมาบเสียง แสงเขียวปื้อ ถ้าจิตเป็นอย่างนั้นไปอยู่ป่าอยู่เขาผีย่านบักแก่กันจันบัดนี่ พอเราอ่านดูแล้วเราไม่เชื่อ พอเรามาบวชเราทำสมาธิมาเอ้า ห่วยบ่แม่นเมนอยู่บ่แล้วเฮาก็คือมีแม่ๆมามาอยู่ว่าซั่น ผู้ใดมีสมาธิน้อยก็มีแม่ๆมามาคือฟ้าเหลื่อม มีละนี่มีคู่คนเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปภัสสรมิทธภิกขเวจิตตัง อาคันตุเกเสหิอุปกิเลเสหิอุปกิลิถัง ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้มีลำแสงซ่านไปนะเป็นว่าปภัสสระปภัสสระ มันมีเรเดียนของมัน มีลำแสงซ่านไป เนื่องจาก กิเลสมันเข้ามาเป็นแขก ความรักความชังพวก สั่งสมอกุศลกามารมณ์อะไรมาเป็นของสกปรก มาครอบงำอันความสว่างไสวนี่เลยมืดตื้อเข้าตื้อเข้า เลยไม่มีแสงจริงๆยังมีอยู่แสงอยู่ข้างใน พอเราทำให้มันสงบ พวกมืดๆนี่ก็เริ่มสว่างอีกหน่อยก็มีลำแสงซ่านไป เมื่อพระพุทธเจ้าสอนในเรื่องนี้ท่านจึงมักจะสอนให้พระเณรของเราเนี่ย เข้าป่า บนใดเป็นตาย่านให้ไปหัน เฮามานั่งเบิดหมู่มันก็บ่ย่านเด้มีแต่หมู่ ก็ดีอยู่ขันสินอนก็ย่านทับหมู่นี่พ่อได้ย้อน เราไปนั่งผู้เดียวบางแน่เลยสิเหงาตุบสูบได้บ่นี่อยู่บนได้ผีหลายๆผุน อันนี้เทศในฟังยังตก มันบ่ย่านนะ ถ้าไปที่กลัวๆนี่กลับจะมีสติ กลับจะมีสมาธิ นั่งไปแล้วเสียงยางจึกจึกห่วยกินกูบาดนี้แล้วนอนมันจะขิงนิ่งไปหาไผบาดหมู่กับบ่มี เอาไปมากับมือเศร้าไปหาบาดที่มาเป็นหมู่กอดบาดไว้เอียงติ่ง ผมบ่เห็นไผหรอกผมเห็นผมนี่ ว่ามันเจ้าของสิเก่งเว้ยอยากจะลองว่าซั่นไปอยู่ในผีปราสาท เฮ้ยคำมาหน่อยเดียวดังห้อว้ายมันไหวไม่ยังโง่ไปที่รถขนลุกเป็นปุ่มขึ้นบันนี่บ่เคยเห็นญาติจักเถื่อ เหือแตกออกบันนี้หนาวๆก็ได้ เออฝ่าโดนเติบดังวืดวืดวืดจุบหลด วืดมันแต่ทางอื่นมากึบใส่ต้นไม้บนเฮาอยู่กลางกดหัน เก็ดไม่แห้งล้นขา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 ว้ายมันยังนอบาดนี่นอมันมือเศร้าไปหาบาทผลมาเป็นหมู่กอดบาทไว้อีกติ่ง ไฟสายมีก็บ่เอาได้บาทนี่ เอาบาทผลเป็นหมู่ จิตมันย่านบาทนี่ เฮ้ยบ่ได้คิดฮ้อนหัวไผจักเถื่อ ขิงนิ่งเบิ่งแต่ลมหายใจอย่างเดียววันนี้หมู่ล็อกแข็งเป๊ะเลยกอดบาทแข็งเป๊ะเลย เหือออกไว้ดนดนเข่าเศร้าเหือออก จิตเป็นสมาธินิ่ง พอเรา ทำกระเพื่อมนิดออกแสงพัก หัวย่านก็หลุดเศร้าบาดเนี่ยเศร้าย่านไอ้หมอวืดนั่นก็มาอีกแล้วบาดเนี่ยวืดตึ๊บ ข่าข่าเกินเทิงผล ขนบลุกปันไดบาดนี่ ขนลุกแต่ข้างหลังหยาบขึ้นมาหางอนนี่ <laughs> บ่เบิดโตปันได มันหยังหนอว่าสัตว์เดบาดนี่ ดอนเติบวืดมาอีกตัวที่สามบัดเนี่ย จึบ ผีกับผีเถอะเว้ยว่าสันเดเพิ่นว่า เพ่งไปที่ไหนเนี่ยมันออกแสงไปหมดเลยบัดนี้มาบมีบมาบมีบ ไม่บ่ย่านไว้จิตบัดนี้ ไฟสายกูอยู่ไสหนอเพิ่นว่าได้บาทนี่คือพ่อไฟสายไว้บาทนี่แต่กี้ได้แต่บาท จักสิไปบินบาทบนไหน เอาไฟฉายออกมาเลยมันอยู่ไหนเว้ยว่าซั่นเบิ่งก่อนนะบาทนี่ว่าซั่น เยี่ยงกันไปเลยเว้ยตัวบักไงหนึ่งแนวลาบแซ่บ บักบางด้วย โอ้ยก็ย้อนมันบ่ตายมันมาอยู่ผีภาษาเขารู้ว่ามันเป็นผี คันมันอยู่บนอื่นละมึงเด้อคิดอยู่ ขี้เพี้ยของอำลำดีเถอะได้นั่นเพิ่นนั่น ความกลัวนี่ทำให้มีสมาธิดีดี อันนี้มันสิย่านยังนี่ มีแต่สิอยากนอนเท่านั้นแหล้ว คอยจองได้ต้นไม้รัดพระว่า ญาติเดมูญาติต้นต้นไม้เพิ่น พาไปอยู่ทุ่งกำมังเบิดหมู่ ขี้ข้านสอนเว้าจังไดมันก็เงานอนงงงากอยู่มือได้ก็ได้ พาไปพงกะมังผลจังหวัดชัยภูมิ ทุ่งสวนสัตว์เปิด ตั้ง เก้าแสนกว่าไร่ ของ พระราชินี ไปพงกะมังว่ามีเสียงเสือร้องตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดิน เขาเทวดา ห่อมาแล้วเสือมาเวอร์มาเวอร์โอ้ยมือแรกก็จบเจือเพิ่นพากันย่านเสือ ไปเหี่ยวก็ได้เอื้อนกันหันนี่กรรมฐาน นางนางเข่าผู้ลังคนเหี่ยวสิถุงพลาสติกอยู่ในมุ้งพนบาทนี่ อืมโอ้ยสมน้ำหนาเด้วะนั่งสมาธิเที่ยงที่หลี่เพิ่นย่านเสือ ตอกใส่สองมึงอมาเนี่ยโกนแข้งเสือบ่เนี่ย เจอเป็นเสียงเสือห้องหรือเป็นเสียงคนโกนบาดเนี่ย เสือมามันก็สิบ่กล้ากินที่มันสิว่าขู่มัน มันข้านมาทั้งเนี่ย ถ้านั่งโกนสำนาบ่เป็นนอน บางกี้นี่ก็เอาอยู่ที่ส่งนี่นี่โกนท่าถาดอยู่นี่ ถ้าพุ่นเดเป็นจังไดบ่โกนหากันบ่ โอ้ยต่อไปเนี่ยเอาเทปหน่อยย้ายไว้ฟังเสียงโกนแข่งกัน